สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฮียหลำนำเล่น วันนี้จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลของวันอังคารที่ 19 พฤศจิกายน โดยวันนี้จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลทั้งหมด 3 คู่ คู่แรกจะเป็นฮังการีพบเยอรมนี คู่ที่ 2 บอสเนียพบเนเธอร์แลนด์ และคู่สุดท้ายเช็กพบจอร์เจีย แต่ก่อนจะไปดูการวิเคราะห์ฟุตบอลทางเฮียมีกลุ่มแจกทีเด็ดทุกวันในกลุ่มเฮียบอกกันยับยับหากสนใจไปครอบครัวเดียวกันกับเราสามารถ add ไลน์มาได้ที่ @lum9 คู่แรกที่เราจะมาวิเคราะห์กันคือคู่ระหว่างฮังการีพบเยอรมนี ก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีม ทางด้านฮังการีแข่ง 5 นัด ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 อยู่อันดับที่ 3 ของตาราง ส่วนทางด้านเยอรมนีแข่ง 5 นัด ชนะ 4 เสมอ 1 อยู่จ่าฝูงของตาราง เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้ง 2 ทีม ซึ่งเป็นเยอรมนีเป็นฝ่ายชนะ 2 ครั้งเสมอ 2 แพ้ 1 ใน 5 เกมหลังสุด โดยเป็นสกอร์สูง 2 ต่ำ 3 ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้ง 2 ทีมเนื่องจากฮังการี 5 นัดหลังสุดชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 โดยแบ่งสกอร์สูง 2 ต่ำ 3 ส่วนทางเยอรมนี 5 นัดหลังสุดชนะ 4 เสมอ 1 โดยแบ่งสกอร์สูง 3 เสมอ 1 ต่ำ 1 ผลสกอร์ที่คาดเยอรมนีบุกชนะฮังการี 2-1 มาต่อที่คู่ที่ 2 ระหว่างบอสเนียพบเนเธอร์แลนด์ ก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้ง 2 ทีม ทางด้านบอสเนียแข่ง 5 นัดแพ้ 4 เสมอ 1 อยู่ท้ายตาราง ส่วนทางด้านเนเธอร์แลนด์แข่ง 5 นัดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 อยู่อันดับที่ 2 ของตาราง เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้ง 2 ทีม ซึ่งเป็นเนเธอร์แลนด์เป็นฝ่ายชนะ 2 ครั้งเสมอ 1 ใน 3 เกมหลังสุด โดยจะเป็นสกอร์สูง 2 ต่ำ 1 ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้ง 2 ทีมมาจากบอสเนีย 5 นัดหลังสุดแพ้ 4 เสมอ 1 โดยแบ่งสกอร์สูง 2 เสมอ 1 ต่ำ 2 ส่วนทางเนเธอร์แลนด์ 5 นัดหลังสุดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 โดยแบ่งสกอร์สูง 3 ต่ำ 2 ผลสกอร์ที่คาดเนเธอร์แลนด์บุกชนะบอสเนีย 2-0 มาต่อที่คู่สุดท้ายระหว่างเช็กพบจอร์เจีย ก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้ง 2 ทีม ทางด้านเช็กแข่ง 5 นัด ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 อยู่จ่าฝูงของตาราง ส่วนทางด้านจอร์เจียแข่ง 5 นัด ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 อยู่อันดับที่ 2 ของตาราง เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้ง 2 ทีม ซึ่งเป็นจอร์เจียเป็นฝ่ายชนะ 1 ครั้งเสมอ 1 ใน 2 เกมหลังสุด โดยจะเป็นสกอร์สูง 1 ต่ำ 1 ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้ง 2 ทีมเริ่มจากเช็ก 5 นัดหลังสุดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 โดยแบ่งสกอร์สูง 2 ต่ำ 3 ส่วนทางจอร์เจีย 5 นัดหลังสุดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 โดยแบ่งสกอร์สูง 1 ต่ำ 4 ผลสกอร์ที่คาดเช็กยันเสมอจอร์เจีย 2-2 ส่วนใครที่ชอบคู่ไหนก็สามารถเอาการวิเคราะห์ในคลิปนี้ไปตัดสินใจกันได้เลย แต่ถ้าคอบอลคนไหนอยากตามเฮีย แอดไลน์เฮียมาได้เลย ในกลุ่มของเฮียมีการให้ฟุตบอลทั้งสเต็ปและเต็ง รับรองไม่ผิดหวัง เอาเป็นว่าหากสนใจติดต่อเฮียมาทางไลน์แอดที่แสดงอยู่ได้เลย